ท่านผู้ชมครับในครั้งนี้ก็พามาดูเรื่องใกล้ตัวที่สุดของท่านผู้ชมฮะ
ครับเรื่องอะไรครับ
1 กรกฎาค
อ๋อวันนี้ล่ะ
มวันนี้คือ
วันนี้เลย วันที่สลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ
ประกาศรางวัลนะครับ
วันที่เราจะรวยน้องต้น
โอ้มี2ใบจะรวยไหมเนี่ย
รวยได้
รวยได้นะครับ
2 ใบ1ใบก็รวยได้ท่านผู้ชมและเลขที่ฮือฮาเป็นเรื่องของคุณพิธาอีกแล้วฮะ
อีกแล้ว
สรุปคุณพิธานี่จะเป็นว่าที่นายกคนที่30หรือจะเป็นคนใบ้หวยฮะ
อ๋อ เป็นเจ้าพ่อหรือเปล่า
ล่าสุดนะฮะมีภาพที่คุณพิธาลงพื้นที่พิษณุโลกและชูลอตเตอรี่อีกแล้ว
อืม
เป็นเลขที่แบบเกี่ยวกับนัยยะทางการเมืองประจำฮะ
ครับ
นี่ฮะเห็นไหม971 376ไอ้376 3ตัวท้ายเนี่ยมันแปลว่าอะไร รวมเสียงสสสว 376เพื่อให้คุณพิธาเป็นนายกไง
อ๋อ ครับ
เห็นไหม
อืม
ชูอีกแล้ว971 376มันก็คือนัยยะทางการเมืองอีกอย่างหนึ่งแต่พอมาเป็นแบบนี้ปุ๊บมันเป็นนัยยะสำหรับคอหวยฮะ <laughs> เพราะอะไรฮะย้อนกลับไปงวดก่อนที่คุณพิธาลงพื้นที่ลำปูนหรือลำพูนใช่ไหมผมก็ตั้งข้อสังเกตโหถ้าถูกจริงนี่เป็นข่าวเลยนะเป็นข่าวใหญ่เลยนะ
อืมใช่ครับ เอออีกแล้วนะงวดที่2แล้วนะ
งวดก่อนก็ถูกจริงๆฮะเพราะว่าไปชูเลข 30 30ตอนลงลำพูนก็คือเป็นว่าที่นายกคนที่30 ใช่ไหมฮะก็ออกจริงๆ30และคราวนี้376 ท่านผู้ชมจับตาฮะนับถอยหลังอีกประมาณ4ชั่วโมง
ครับ อืม ครับ ไม่กี่ชั่วโมงแล้วเออ
อีก4ชั่วโมงฮะแล้วก็เปิดช่องอมรินทร์ทีวีดูยาวๆสำหรับการถ่ายทอดสดหวย
ใช่ครับ
นะฮะจะออกไหม376
หาไม่เจอเลยอะเกลี้ยงแผงจริงๆเมื่อวานนี้อยากจะซื้อเหมือนกันนะ
นี่ ถ้าออกอีกงวดหนึ่งนี่ผมว่ากองสลากนี่ท่านต้องเอาคุณพิธามาเป็นพรีเซนเตอร์อีกครั้งหนึ่งแล้ว
ครับผม
นะนอกจากพรีเซนเตอร์การท่องเที่ยวนะ
เออ
376นะฮะฝั่งกองสลากอย่างคุณลวรณ สายสนิทก็บอกมันไม่มีเรื่องล็อกใช่ไหมก่อนหน้านี้ฝั่งกองสลากหลายๆท่านก็บอกไม่มีเรื่องล็อกเลข
อืม ปกติดีทุกอย่าง
แต่ถ้ามันออกอีกสิ
นั่นน่ะสิ
มันจะเกิดอะไรขึ้นนะแล้วนอกจากเลขคุณพิธาแล้วนะฮะ
ครับ
เลขของรถคุณพิธาที่ลงพื้นที่นะฮะก็เห็นว่าเกลี้ยงแผงเหมือนกันเหรอ
โอ้เกลี้ยงแผงเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะนอกจาก376ที่คุณพิธาโชว์นะฮะ เลขของรถตู้หรูที่คุณพิธาลงพื้นที่1นหนูขอไข่9743อันนี้ก็เกลี้ยงแผง
ครับ
และยังมีนี่ฮะเลขของหลวงปู่แสงนะฮะคือท่านเนี่ยหลายคนส่งท่านไปสู่พระนิพพานแล้วนะฮะแต่ก็มีวายไปตีเลขกับท่าน 9975 อันนี้เป็นที่เข้าใจกันและเลขของพุ่มพวงดวงจันทร์นะฮะ30
อืม เขาไม่ไหว ครับ
31อันนี้เอาพอเป็นกระใส
อ่า
นะฮะ
โอ้โหน่าจะยังมีอีกหลายชุด <laughs> หลายชุดหลายคนเหมือนกันนะครับแต่เอามาให้ดูประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวคุณผู้ชมพาไปที่ปราจีนบุรีต่อเลยไหม
ครับครับ
ปราจีนบุรีเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันก็คือพญาบึ้งพี่เจตพญาบึ้งนี่หลายคนก็ใช่หลายคนก็คือเอาเลขเนี่ยหยอดลงไปในหลุม
โอ้มันจะดีดเลขออกมาอีกเหรอ ครับ
แล้วสักพักหนึ่งเดี๋ยวพญาบึ้งจะคีบออกมาให้นี่ครับที่บ้านโนนสมบูรณ์กบินบุรีปราจีนบุรีช่องนี้มี TikTok และมีคนติดตามเป็นล้านเป็นแสนเลยนะตะวันทันข่าว พญาบึ้งมี FC ด้วยนะครับ
นี
คือติด่ตามกันหลายๆงวด
ตัวบึ้งตัวดำๆเนี่ย
นี่พอเอาใส่ลงไปแบบนี้เดี๋ยวท่านจะหยิบขึ้นมาให้ดีดขึ้นมาแบบนี้ครับ เนี่ยออกมาแล้ว ชาวบ้านบอกว่ารอกลางดึกเลยต้องทำพิธีกลางดึกด้วยทำพิธีเปิดหูเปิดตาให้เจ้าที่เจ้าทางให้หยิบขึ้นมาได้หยิบขึ้นมาประมาณ2ชั่วโมงนะครับ รอบแรกเนี่ยได้เลข3ตัว
ครับ
แล้วอีกรอบหนึ่งเนี่ยได้เลข2ตัวนี่รอ2ชั่วโมงกว่าจะได้เลขชุดนี้มานะ
อดทนมากเลยอะรอ 2 ชั่วโมงอะ
อดทนมากนั่งรอก่อนภาวนาไปนี่ครับ2 ชุดนี้ที่ได้มาชาวบ้านก็เชื่อว่าเดี๋ยวงวดนี้ท่านก็คงจะให้โชคอีก
ครับ เหรอฮะดูจังหวะที่บึ้ง มันดันกระดาษขึ้นมาอีกทีหนึ่งหน่อยนะฮะ บึ้งดันกระดาษขึ้นมาคนก็ตีเป็นเลขเลยนะนี่ฮะ
แรงไหม ครับ
บึ้งคงบอกมนุษย์ทำอะไรกับรังฉัน
เหนื่อย
ฉันจะนอน
เหนื่อยนะ
ใช่ดันออกมาปุ๊บมนุษย์ก็ได้ตัวเลขฮะ
ครับครับ
แต่การลงทุนมีความเสี่ยงนะไม่ใช่ว่าพญาบึ้งนี่จะให้เลขถูกทุกครั้งนะฮะ
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับพามาดูเรื่องของ แปลกๆเหมือนกันฮะที่ราชบุรีมะละกอออกลูกเป็นเป็ดฮะ
ครับ
นี่ มันแทงออกมา
อ๋อไม่ใช่เป็ดเป็นตัวใช่ไหม
เป็นเป็ด
อ๋อเป็นเหมือนผลเป็นรูปเป็ด
ไม่ใช่เป็ดสีแดงนะเป็ดสีเขียว
ครับ
ท่านผู้ชมไม่ต้องอินกับฟุตบอลนะฮะเป็ดนี่เป็ดสีเขียวนะฮะไม่ใช่สีแดง
ครับ
เห็นไหม โอ้โหมันแปลกอ่ะ นี่เป็นเป็ดจริงๆเห็นไหม
อุ้ย ก็คือด้านขวานี่คือเป็นป่าอ๋อนี่เดี๋ยวเขามีคลิปอธิบายด้วย
หรือมันคือหงส์
เลยยุ่งจริงเลยฝนมันตกสิ
ของคุณพี่มองเป็น
มันแปลกสำหรับเราอ่ะ แปลกสำหรับเราแล้วพี่ก็ชวนเพื่อนเพื่อนมาดูแล้วเพื่อนก็ถ่ายภาพกันดูก็เหมือนเป็ด
แล้วเขาถ่ายภาพไปทำอะไรกัน
ก็ไปแชร์แล้วไปโชว์กัน <laughs> แล้วไปตีหวยกัน
นี่ฮะพี่ติ๋วเจ้าของบ้านแห่งนี้นะฮะอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลดอนกรวยดำเนินสะดวกราชบุรีบ้านเลขที่ 164 แล้วก็โอ้โหดูสิฮะ
อันนี้
<laughs> คือมันแทงออกมาเป็นลูกแปลกๆใช่ไหม
ครับ
แล้วก็แหมธูปเสี่ยงทายเพียบเลยตัวเลขคงเพียบเลยนะฮะไม่การันตีว่าจะถูกทุกท่านนะฮะบอกไว้ก่อน
เพียบเลย ครับ
ไม่ใช่ว่าพอไม่ถูกปุ๊บเดี๋ยวมีคนมาโค่นต้นนี้นะไม่เอานะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
อย่าไปตัดเขานะ <laughs> เอาไว้เก็บไว้ทำส้มตำกินก่อนแล้วกัน
การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับท่านผู้ชม
เสี่ยงทุกงวด